มองไม่เห็นเลยครับ คลองนี้ปลาเค็มไซส์เล็กๆเยอะน่าจะมีใหญ่กว่านี้ที่นี่ เพราะว่านี่นะครับเดี๋ยวจะลองใช้เจ้าตัวนี้ เหยื่อ จากร้านโอ๊ต Fishing Shop เข็มเด็ดครับแต้มที่5เนี่ย
ทำไมตัวเรามันแค่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดเบ็ดแล้ว พันเบ็ดแล้ว7 ขีดครับหนักหนักอยู่ครับ กินเหยื่อ
หางมันจะโบกพลิ้วเบาๆ
หางมันจะแบบสายเบาๆ
ค่ะ รับอะไรดีคะ มีไข่เจียวหมูกระเทียมหมูทอดไก่ผัดเผ็ดกะเพราหมูไก่ผัดพริกอ่อนผัดผักบุ้งหมูข้าวไก่ทอดค่ะกะเพราหมูจ้ะพี่19ค่ะ
กะเพรา
อันนี้ไก่ผัดพริกอ่อนจ้ะผัดผักบุ้งใส่หมูอันนี้ไก่ผัดเผ็ด
อันนี้ด้วย
38จ้ะ
เท่าไหร่ครับ
38ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ว้าว มองไม่เห็นทางเลยครับข้างหน้า น้ำค้างเยอะมาก โอ้หน้าเปียกหมดเลย สายแล้วครับตอนนี้ โหหนาวมากครับกว่าจะถึง โหน้ำมูกไหลเลย โอ้ยหมอกเยอะมากครับขับรถมา หมายด้านหลังนี่เลยครับแถวอยุธยาครับ น้ำแห้ง ก็มาถึงตอนนี้ก็7 โมงประมาณ7 โมงแล้วครับเดี๋ยว กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวตกเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับ หนาวมากออกมา วันนี้กะว่ามาหาปลาเค็มครับ คลองนี้ปลาเค็มไซส์เล็กๆเยอะ ไซส์ใหญ่ก็มีบ้างครับ นานๆจะเจอที เดี๋ยวตกกันเลยดีกว่า ไป มาแล้วครับ แต้มแรก ไซส์ปลาเค็มครับ นี่เลย กัดริมๆครับตรงนี้กัดอยู่ฝั่งนี้ริมๆ ล้ม ตัวนี้ทุลักทุเลมาก ตัวนี้ทุลักทุเลมากครับ นี่ครับดูไซส์เมื่อกี้ล้มครับ นี่ครับไซส์ หงายท้องเลยครับตัวนี้ ล้มไปข้างหลังหลังเปียกหมดเลยครับล้มไปในหญ้าเมื่อกี้วัดป่า นี่ครับ โอ้โลครับประมาณโล ตัวนี้อ้วนครับดูไซส์ ผมว่ามันน่าจะมีใหญ่กว่านี้ที่นี่ เพราะว่าผมเคยได้อยู่ นี่ก็โลแล้วครับไปเก็บปลาก่อนครับ กัดครับผม อ๋อคาย กัดแล้วก็คายครับ อ้าวตามมากัดอีกตัวหนึ่ง มีไซส์ตัวนี้ มีไซส์ครับตามมากัด มีไซส์ครับ ไซส์ดีเลย เหยื่อขาด เหยื่อขาด นี่ครับตามมากัดเลยไซส์ ประมาณ 5-6 ขีดครับตัวนี้ สุดยอดครับ ตัวที่3ครับแต้มที่3ตัวนี้ นี่ ไซส์เค็มไซส์เค็มครับ ฮะ นี่ครับ กินข้างหน้าเลยจะเก็บเหยื่อแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวจะลองใช้เจ้าตัวนี้ สนับสนุนโดยโอ๊กจากร้านโอ๊ก Fishing Shop อันนี้ครับให้มาลองเล่นดู มาลองใช้ดูครับ หาปลาจากเหยื่อตัวนี้ดู มาดูกันครับ เมื่อกี้ตัวเล็กเก็บไปแล้ว นี่ครับเป็นยางเนื้อยางซีแมนเหนียวครับตัวนี้แต่ว่า จะเกี่ยวยากหน่อยนึงจะเกี่ยวให้มันตรงยากครับเพราะมันชอบงอตัวมันชอบงอ มันจะโค้งๆหน่อย นี่ครับมันจะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวลองเล่นดูครับ จากเหยื่อตัวนี้ ลองใช้ดู มีไซส์อยู่ ไซส์ได้อยู่ไซส์เค็มปลาเค็ม
รอเงียบๆก่อนค่อยเดินกลับมา
ครับกัด กัดใกล้ๆเลยอุ้ย กัดครับกัดใกล้ๆเลยตัวนี้ ใช่ครับสายปลาเข็มครับนี่กัดเหยื่อ จากร้านโอ๊ค Fishing Shop เหยื่อ ปลาหางใบไม้ หางใบไม้ครับหางเป็นรูปใบไม้ต้องกระดกเอา หางตัวนี้จะไม่มี action ครับเราต้องมาสร้าง action เล่น action เอง นี่ครับกิน ใส่ปลาเค็มเก็บครับแต้มที่5เนี่ย ผลงานมาแล้วครับตัวแรกจากเหยื่อตัวนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวหากันต่อ อีกสักตัวแล้วก็ว่าจะเปลี่ยนครับ ลองดูครับ กัดว่ะ ตัวเล็กมาอีกแล้วกัดตอนไหนก็ไม่รู้นึกว่าติด นึกว่าติดอะไร ฮะ
ไม่มีแฟนปะ
ไม่รู้ดิเหยื่อมั้งเป็นเพราะเหยื่อปะ นี่ครับมาอีกแล้วครับ หนอนหางใบไม้ กระดกเพลินกัดตอนไหนไม่รู้ นี่ หนอนหางใบไม้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ต่อ สนับสนุนโดย Oak Fishing Shop ลองวะ
อืม
นี่
ครับ
จากร้าน Oak Fishing Shop มาดูว่าจะได้ปลาจากเหยื่อตัวนี้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน
เป็นของจริง โกแซกโกโอ๊ต โอ๊ก แก๊สซิ่งเหรอ
เฮ้ย ทางแก๊สซะแล้ว
ทางแก๊สซะแล้ว
เปลี่ยนเหยื่อมั่ง เดี๋ยวปลามันเบื่อ
ทางแก๊สนะมีขายแก๊สนะ อยู่ตรงนี้เป็นเด็กขายแก๊ส มันเหลือเกิน อยู่ตรงนี้มันไม่ธรรมดา ถามจอบเมื่อไหร่ใกล้แล้ว
อะไร
ถามจอบปลาเมื่อไหร่ใกล้แล้ว ไม่รู้คนแล้ว
นี่
รอมันวิ่งห้องอยู่5-6 ปี
กระดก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  กระดกกระดกกระดก
กินกระโดดนี้น่าแดกหางกับนะ
กระดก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 
ลองใช้ยัง
<coughs> ฮะ
หางกับอ่ะ
ยังมันก็กินนั่นแหละแต่ว่ามันคิด ตัวเล็กตัว หางกราฟแบบไหน มันก็กินก็กินนะแล้วใช้ก็ลองมันก็กินอยู่นะ กระดกกระดก กัดครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดเบ็ดลาว พันเบ็ดลาว พันเบ็ดลาว โอ้ยหลุดแล้ว ว้าวครับ ตัวสวยเลยครับตัวนี้ ตัวประมาณ6-7 ขีดครับหนักหนักอยู่ครับ กินเหยื่อ จากร้านโอ๊ต Fishing ที่ออกมาใช้เมื่อกี้ครับตื้ออยู่พักใหญ่เลยครับกว่าจะกัด เหยื่อหลุดไปแล้ว เหยื่อหลุดไปแล้วครับ เหยื่อกระเด็นหายไปแล้ว ก็เจอนี่ครับกินตัวนี้ แอคเบาๆครับหางมันจะโบกผิวเบาๆหางมันจะแบบสายเบาๆ แต่ก็โดนหาจนโดนหาจนโดนครับจากเหยื่อตัวนี้ไซส์ตึงๆประมาณ7 ขีดได้ตัวนี้ครับเปลี่ยนสี ลองสีส้มดูมั่ง โอเคครับเนี่ย สวยงาม นะครับ กัดครับกัดข้างหน้านี่เลยนี่ อย่าบอกนะคาย โอ้โหคายอีกแล้วครับ เอาตามมากัดอีกครับคาย นี่ครับตามมากัด นี่ครับ ตามมากัดครับ คายไปแล้วแล้วก็ คายไปแล้วตามมากัดอีกครับตัวนี้ เข้าตาเลย ใสดีครับกำลังทำเค็ม ครับ เก็บ
เออก็ลง YouTube เป็นยูทูบเบอร์ ลงตรงไหนวะเจกเดินลงตรงไหนวะนะ
นี่ไงตรงนั้นน่ะตามระวังตรงนั้นมีตะปูน่ะระวังไม้นั่นน่ะ
ลองไปได้ถึงบ้านเลย ไม่ใช่นั่งยกเลยเหรอ
เต็มปาก
ไว้ดี นี่ครับ
เยี่ยของแท้แท้วา
ประมาณ 4 ขีดตัวนี้4 ขีด ไม่ถึงโลตัวเนี้ย
นี่นะครับให้กล้องดูกันนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้
อ่ะเหยื่อไปไหน ตัวนี้4 ขีดประมาณ 4-5 ขีดได้ นี่ครับ กัดฝั่งนู้นเลยฝั่งตรงข้ามครับตัวนี้
Special
เคลียร์กล้องเคลียร์กล้องเคลียร์กล้องไม่ได้
นี่ กัดเหยื่อนะหมึก
ไม่ได้
เนี่ย
สู้เขาไม่ได้ ดูเขาจาน
มืออาชีพ
ปลาตื่นด้วย
นี่
นี่ครับโชว์กล้อง
ตัวที่น่าจะตัวที่9ตัวนี้
จะออกยูทูบ
นะครับประมาณ 5-6 ขีดตัวนี้
ออกยูทูบ
กัดฝั่งตรงข้ามเลยครับตัวนี้ไม่ได้เปิดกล้องครับเพราะว่าปิดกล้องไว้ เพราะว่ากล้องมันร้อนก็เลยปิดไว้ครับ
ติดบูด
เดี๋ยวเก็บกับตัวที่9นี้
ไอ้กัสไม่ชอบตีบทนี้เพราะว่ามันยาก
เดี๋ยวลื่นลงน้ำนะ ระวังลงน้ำนะพี่เตี่ย
ตุ๊บ
ไปล้างในบ้านดีๆล้าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวตกน้ำปลามันตื่น
จะตกน้ำนะกูจะวิ่งคนแรก
เดี๋ยวปลามันไม่กินเบ็ด
ไม่วิ่งไปช่วยนะ
ปลากัด
มันต้องบอก พ่อไม่สั่งสอนมารยาทลูกหรอ
นี่ไง
แต่หมัน
ทำไมตัวเรามันแค่นี้เองวะ อุ้ยเหี้ยนี่ปลารางวัลนะเนี่ย
นี่เล็กกว่าเมื่อเช้าได้เล็กกว่านี้อีก
ทะลุป่า
วัดเบรกไหลออก
นี่
มันตึงเลยตัวเมื่อกี้
พัดตึง
เนี่ยกัด
โอ้โห มืออาชีพแยะ
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้นับแต้ม
เออได้อีกแล้ว
เฮ้ย ใช้เหมือนกันเลย
นี่ครับ
แค่ตึงเลยอะ
หมดเวลาแล้วครับตอนนี้ก็ กลับแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนต้องรีบกลับ ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวมาดูปลากันว่า กี่ตัวเดี๋ยวมาเทนับกันครับ นี่ครับ ตัวเล็กเยอะไปหน่อย 10 11 12 13 14 15 15 แต้มครับวันนี้ปล่อยไปอีก2ครับเป็น17วันนี้ปล่อยไป2ครับนี่วันนี้ได้ใหญ่สุดก็นี่ครับ ใหญ่สุดวันนี้ของเราไซส์น่าจะ โลหนึ่งตัวนี้ไม่โลก็9ขีดครับเพราะว่ามัน ตัวอ้วนตัวหนาครับผลงานวันนี้ ทั้งหมด17ตัวครับปล่อยตัวเล็กไป2มีตัวเล็กปล่อยไป2 17แต้มวันนี้ กับการเดินหนอนหมายคลองแถวอยุธยาครับ ยังพอหาได้อยู่แต่ว่าตัวใหญ่ก็เหลือน้อยแล้วครับ ตัวใหญ่เขี้ยวมากก็ได้มาอยู่2 3 4 5 4 4ตัวครับตัวมีไซส์หน่อย ที่เหลือก็ ปลาเค็มวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับ ผลงาน17แต้ม